ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินผมจำได้นะฮะตรงนี้เมื่อ10กว่าปีก่อนเคยมานะแต่ว่าตรงนี้เป็นดงกุหลาบเป็นดงใหญ่เลยนะเป็นร้อยไร่นะแต่ตอนนี้กลับมาตกใจนะฮะ มาเจอทุเรียนกับอะโวคาโด แล้วก็คนที่ทำเปลี่ยนนะฮะเป็นทายาทรุ่นที่2ใช่ไหมคือคุณเรวัตโตเลี้ยงนะนี่คนนี้นะ เอาเมื่อก่อนปลูกกุหลาบแล้วทำจู่ๆเป็นทุเรียนล่ะ
เมื่อก่อน ปลูกกุหลาบแล้วก็เป็นส้มก่อนครับเป็นส้มสายน้ำผึ้ง
อืม ครับ
หลังจากส้มก็เป็นกุหลาบนี่แหละก็กลับไปกลับมา
อืม
แล้วก็เป็นปั๊มน้ำมัน
อืม
พอหลังจากปั๊มน้ำมันมาก็เป็นทุเรียน
ทุเรียน
ครับ
นึกยังไงที่ปลูกทุเรียนล่ะ
ก็ ไม่ คือคิดว่าทุเรียนเนี่ยน่าจะทำเงิน ให้ได้ดีกว่าปาล์มน้ำมันครับ
และคิดว่าทุเรียนจะต้องเป็นพื้นที่ที่อากาศมันร้อนชื้นแต่แถวตะวันออกตะวันหรือว่าจะเป็นแถวใต้อย่างนู้น
ไม่ครับเพราะว่าเราก็ดูก่อนหน้านี้เราก็ดูปาล์มครับเพราะว่าเราก็เอาปาล์มเป็นตัวเปรียบเทียบนะมันก็
อืม อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้อะปาล์มอะมันก็อยู่เหนือมันก็ออกครับ
อืม
ทุเรียนเหมือนกันครับทุเรียนเนี่ย แรกๆเลยมีลุงท่านหนึ่งที่เป็นเพื่อนพ่อนี่แหละแกเอาต้นมาให้
อืมอืม ครับ
ไม่ได้ปลูกจริงจังก็คือปลูก ข้างๆถนนรถอะไรในแปลงเนี่ยคือซึ่งตอนนั้นน่ะเราดูแล้วมันก็ได้ผลผลิตดีครับผลผลิตเยอะแต่ยังไม่มีคนสนใจ
อืมอืมอืม ครับ อืม
ไม่มีคนสนใจคือเราทำหลักๆคือเป็นกุหลาบเราไม่ได้มองทุเรียนเลยครับ
อืม ครับ
ซึ่งปีนั้นน่ะทุเรียนก็ ราคาไม่ได้แพงขนาดนี้ทุเรียนมันเพิ่งจะมาแพง
เมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมานะ
เมื่อ ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยปี
ตอนนี้ปลูกทุเรียนอยู่กี่ไร่นะ
ตอนนี้เกือบ100ไร่ครับ
โอ้ แล้วเห็นว่ามีอะโวคาโดด้วย
พะโดก็มีครับ
กี่ไร่
พะโดประมาณ60ไร่ครับ
60อ๋อแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ เกือบ200 ไร่นะที่200 ไร่เลยหรือว่ากว่า
ใช่ครับพื้นที่ ที่ทำประมาณเกือบ200ไร่ครับ
เอาละปลูกนู่นปลูกนี่อะไรที่ทำเงินได้ดีที่สุด
คือมันก็เป็นช่วงๆนะครับช่วงก่อนก็คือกุหลาบ
อืม
มาตอนหลังก็จะเป็นส้มพอส้มไม่ไหวเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
ตอนเนี้
พูดถึงวินาทีนี้
ยวินาทีนี้ต้องเป็นทุเรียนครับ
เลย
กับอะโวคาโดครับ
ทุเรียนนี่ผลผลิตทุกต้นแล้วใช่ไหม
เกือบทุกต้นแล้วครับ
เกือบทุกต้น
ครับ
ปีหนึ่งอ่ะเนาะ
ปีหนึ่ง ปีที่แล้วได้ไป30 ตันครับ ครับ
ปีนี้เขาขายกิโลประมาณเท่าไหร่
แต่ก็ไม่กี่ต้นปีที่แล้วก็100 กว่าบาทครับ
โอ้ก็แพงเด็ก
แพงครับ
ก็ทำเงิน
ตัดตั้งแต่170กว่าบาทก็เคยตัดแล้วครับปีก่อนๆแล้วก็
30 ตันตันโล100 กว่า
ครับ
อ่ะเป็นเงินก็
เฉลี่ยไปโลละ100ก็ได้ครับ
โอ้หลายล้านนะดิ
ก็ได้อยู่ครับเฉลี่ยโลละ100
ถ้าเทียบระหว่างถ้าไร่ต่อไร่เนี่ยระหว่างทุเรียนกับอะโวคาโดนี่รายได้อันไหนจะดีกว่ากัน ถ้าเฉลี่ยไร่ต่อไร่นะ
ถ้า ไร่ต่อไร่ทุเรียนครับ
เนอะ
ครับ
เอาแล้วทำไมไม่โค่นอะโวคาโดปลูกทุเรียนล่ะ
พื้นที่เรามันบางพื้นที่บางแปลงที่เรามีอยู่มันไม่สภาพดินมันไม่เหมาะกับทุเรียนนะครับเราก็เลยเลือกปลูกอะโวคาโด
ตอนนี้เป็นหลักๆก็คือสายพันธุ์อะไรทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนหมอนทองครับ
ก็ใครบอกว่าที่นี่ก็ปลูกไอ้มูซังคิงด้วย
มีครับผมก็ทดลองปลูกไว้เหมือนกันครับ
และเป็นไงออกผลผลิตยัง
ออกแล้วครับ
ถ้าเทียบระหว่างมูซังคิงกับหมอนทองเนี่ยความงองแงความยังไง มันยังไง
มัน มูซันคิงเราไม่เคยทำเลยแต่หมอนทองเราเคยทำมาแล้วปีสองปีอะไรเงี้ยก็พอจะรู้นิสัยมันแต่มูซันคิง
เด้อ อืม อืม อ๋อ
มันจะบอกไง <laughs> ยังไม่เคยเลยคือปีแรกเลยมันเพิ่งจะออกมา
และขายกิโลเท่าไหร่มูซังคิง
มูซันคิงขาย150 บาทครับ
เฮ้ย
คือไม่ได้ขายจริงจังนะคือขายแบบที่มีก็ขายโพสต์ขายลงขายอะไรตามเนี้ยครับ
เหรอ ที่เบตงเขาขายกิโลละ600 500นะ
ครับเห็นอยู่ครับในกลุ่มแต่เราก็ของเรามีส่วนน้อยนะครับเราก็ลองขายให้คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ที่ตราด ตอนนี้ที่มองว่าเนี่ยถ้าเกิด ในอนาคตเนี่ย
ครับ
จะจับตัวไหนเป็นหลัก
ต้องหมอนทองครับ
เหรอ
ครับ
คือตลาดมัน
คือ ผมเน้นขายส่งใช่ไหมแม่ค้าเวลามาซื้อเนี่ยเขาก็ซื้อตามจำนวนอะเป็นจำนวนอะ
อืม
ก็ตัดทีนึงเนี่ยก็
อืม
เป็นหน้าไปเงี้ยครับแต่ถ้า
ครับ
พันธุ์อื่นมันไม่ตรงมันออกไม่ตรงกับหมอนทองคือมันออก ประมาณว่ามันออกสเปะสปะออกมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็ไปขายไม่ได้
อืม อืมอืม อืมอืม
ไปขายพร้อมกับเขาไม่ได้
อืมอืมอืม
มันก็จะมีปัญหาตรงนั้นครับ
ครับคุณเรวัตถือว่าเป็นเกษตรยุคใหม่นะฮะที่กล้าเปลี่ยนตามสถานการณ์ วันนี้กุหลาบราคาดีก็โค่นกุหลาบก็ทำกุหลาบไปแต่ณวินาทีนี้อะไรอะไรก็ทุเรียน เป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำเงินได้ตรงนี้ก็เลยจากสวนกุหลาบมาเป็นทุเรียนครับ แล้วก็คิดดู30 ตัน กิโลละ100 บาทคิดดูฮะเป็นเงินเท่าไหร่แต่ละปีนะครับ